สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำเล็บในสไตล์ Nuance กันค่ะ ซึ่งลายนี้เนี่ยเราจะเน้นเทคนิคการ blend สีเป็นหลักเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะพลอยจะลงเป็น base gel ก่อน ซึ่งพลอยจะเลือกใช้เป็น Peel Off Gel ค่ะ เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยก็จะได้ลอกออกได้เลย ไม่ต้องล้างให้เสียเวลาค่ะ จากนั้นนะคะพลอยจะลงเป็นสีนูดโทนน้ำตาลให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าอบนะคะ ชื่อสีต่างๆเนี่ยพลอยจะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนะคะ จากนั้นนะคะใช้พู่กันแตะสีขาวค่อยๆ blend สีเข้าหากันค่ะ เทคนิคของพลอยนะคะ ก็คือเราจะค่อยๆแตะสีไปทีละนิด ไม่ให้สีเนี่ยเขาผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำเทคนิคเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแทน แล้วก็พยายามอย่าให้สีน้ำตาลเนี่ยมันไปปนกับสีขาวมากนะคะ เราอยากให้ลายที่ออกมาเนี่ยเห็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นนะคะพลอยก็จะหยดสีน้ำตาลแดงลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยค่อยๆ blend ให้สีมันดูฟุ้งๆนะคะ เทคนิคต่อมานะคะ เราจะลงเจลใสลงไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องเข้าอบค่ะ จากนั้นเนี่ยพลอยจะลงสีน้ำตาลแดงทับลงไปเลยนะคะ เจลใสเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เนื้อสีบางลง แล้วก็ช่วยให้เราเกลี่ยง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้สีเดิมเนี่ยแต้มลงไปเพื่อให้ลายมันดูมีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ blend blend ขอบให้ดูฟุ้งๆนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะลงเจลใสลงไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยพลอยก็จะวางเปลือกหอยลงไปค่ะ ยังไม่จบนะคะพลอยจะขอเพิ่มลูกเล่นอีกนิดนึงนะคะ ด้วยการหยดเจลลงไปให้เป็นนูนๆค่ะ แล้วเรานะคะก็ทา top gel แบบไม่ต้องเช็ดทับลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขัดผงมุกลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็พวกสำหรับผงขัดเล็บต่างๆนะคะ มันจะได้เอฟเฟกต์ที่ดีเนี่ยเมื่อเราใช้คู่กันกับพวก top gel แบบไม่ต้องเช็ดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทา top gel ปิดท้ายได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลายเล็บ Nuance ของเราค่ะ หวังว่าเทคนิคที่พลอยมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ ดูจบแล้วพลอยฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นวิดีโออะไรรอติดตามได้เลยค่ะ